สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่เดิมครับ เสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เข้าใหม่ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลยนะฮะ เป็นโฉมเดียวกันนั่นคือตัว ISUZU MU-X 3.0 DVD NAVI AUTO ขับ 2 ปี 2018 ครับคุณผู้ชม ใครกำลังหา MU-X นะครับ ปี 2018 เอาไว้ใช้งานวันนี้ตอบโจทย์กันนะครับ ส่วน Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ก็ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้นะครับ ฤกษ์ดีนี่ครับ เตรียมความเรียบร้อยไว้ให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ รุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับวันนี้มาอัปเดตสำหรับตัว ISUZU MU-X ปี 18 นะครับ น่าใช้งานทั้ง 2 คันเลย เป็นเครื่อง 3,000 ทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม เป็นโฉมปี 18 มีให้เลือก 2 สี สีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีดำนี่ครับ ก็เป็นโฉมหน้าค่าตาของปี 18 ทั้งคู่เลยนะฮะ สีดำก็หล่อๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เลน Daytime LED กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะ เป็นหน้าเดียวกันทั้งคู่เลยนะครับ เครื่อง 3,000 ทั้งคู่ด้วยนะครับ 3,000 ออโต้ขับ 2 ครับ รุ่นนี้ก็หายากนะครับ แล้วก็น่าใช้งาน ราคาเพียง 719,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถเลือกได้เลย ราคาเดียวกันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ให้สเปคเดียวกันมานะครับ ปี 18 ทั้งคู่เลยนะครับ ในสีขาวมุกแล้วก็สีดำนะครับ ต่างกันที่เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทั้ง 2 คันนี้มีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ภายนอกภายในเรียกว่าวันนี้รีวิวเพิ่มเติมกันสำหรับรถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งใครที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ มี 2 คันให้เลือกสำหรับโฉมปี 18 ก็จะได้ล้อแม็กสีทองแบบนี้สีดำนะฮะ ตัวรถสีดำนะครับ คันดำได้เป็นล้อแม็กทองนะ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม เป็นรถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งก็เป็นรุ่นท็อปขับ2นะฮะ เป็นรุ่นท็อปขับ2นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ สีดำหล่อๆนะครับ ล้อแม็กทองนะครับ ส่วนสีขาวนะครับก็มาพร้อมล้อแม็กเหมือนกันนะครับ เป็นล้อแม็กสีน้ำเงิน ตัวรถก็ได้สีขาวมุกนะครับคุณผู้ชม มีกล้องมองหลัง มีระบบนำทางทั้งคู่เลยนะฮะ แล้วก็มีตัวนะครับเบาะภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลทั้งคู่เหมือนกันนะครับ โฉมปี 18 เรียกว่าสวยน่าใช้งานทั้งคู่เลย ใครที่สนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ ภายนอกรอบคันนะฮะ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าโครเมียมทั้งคู่เลย บันไดข้างก็พื้นดำนะครับ ตัดด้วยคิ้วสีเทาทั้งคู่เลยนะฮะ ใส่ล้อแม็กมาให้ทั้งคู่ เรียกว่าหล่อทั้งคู่เลยนะฮะ ส่วนคันสีดำคันนี้รู้สึกว่าไมล์จะวิ่งไปเพียงแค่ 70,000 กว่าโล นะครับส่วนคันสีขาวคันนี้ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆครับ 110,000นะครับ 110,000เลยนะครับโฉมสเปคเดียวกัน นี่ครับ ส่วนสีขาวนี้จะได้จดปี 2019 ด้วยนะฮะได้สีขาวมุกนะครับได้สีขาวมุกได้จดปี 19 ปี 18 จด 19 นี่ครับคันนี้จดปี 18 นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะสีดำจดปี 18 นะ ภายในด้านในนะครับมาดูกันเลยนะฮะ สีดำกับสีขาวภายในเหมือนกันนะครับกุญแจก็จะเป็น keyless เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลหรือสีเบจนะครับคุณผู้ชม เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับระบบเบาะไฟฟ้าคนขับ1ตัวนะครับทรงเบาะก็จะเป็น ลายตัดทรง sport cut แบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้แบบ Lineartronic 6 speed นะครับแล้วก็มาพร้อมระบบแอร์ออโต้ หน้าจอ DVD กล้องมองหลังมาพร้อมระบบนำทางนะครับมีแบบ Navigator ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลังจะมีกล้องบันทึกหน้ารถที่ติดตั้งมาจากโรงงานนี้คือเลนส์กล้องด้านหน้า เดี๋ยวเราสตาร์ทรถนะจะมีครึ่งซ้ายจะเป็นตัว หน้าจอนะครับผมนี่ฮะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะครับ ปรับ ต่างๆให้ครบเลยนะฮะมีโหมด off idling ให้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มีโหมดลงทางลาดชันมีโหมดการลื่นไถล นะครับแล้วก็แผงประตูนะครับตัวควบคุมกระจกจะเป็นพื้นดำเงา แล้วก็ นี่ครับเป็นลายไม้ดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะหนังสีเบจบุหนังมาด้วยนะครับ นี่ฮะ ภายในตกแต่งเป็น two-tone นะฮะสองสี นะครับแล้วก็มีลายไม้แทรกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสวยงาม ใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งอยากได้เครื่อง 3,000 ไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ 719,000 บาทนะครับทั้ง 2 คัน มาก่อนได้เลือกก่อนนะ รถสวย น่าใช้งานทั้งคู่เลยครับบอดี้ภายในก็เหมือนกันเลยทุกอย่าง แตกต่างกันที่สีแล้วก็เลขไมล์นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม จอเพดานนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับ Entertainment ครบครันเลยนะครับเป็นสไตล์ PPV 7 ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นสไตล์ PPV 7 ที่นั่งเครื่องดีเซลเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับคันนี้นะขับ2นะ 3,000 ดีเซลขับ 2 ทั้งคู่เลยนะครับ จอนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับมีสติ๊กเกอร์กันลายแปะหน้าจออยู่นะครับตัว tweeter ลำโพงเป็น Dynamic Surround นะครับระบบแอร์เพดานนะครับเบาะหนัง สีน้ำตาลหรือสีเบจนะครับนี่ครับเบาะหนังสีเบจทรง sport cut ลายตัดแบบนี้นะครับ two-tone นะครับคอนโซลจะเป็นดำตัดด้วยสีเบจแล้วก็ insert ไปด้วย ลายไม้แบบนี้ครับสวยงามนะฮะ ใครสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับทั้ง2คันเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ บอดี้ภายในเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ body ภายในเหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะเพิ่มเติมส่วนของตัวสีขาวจะเพิ่มตัวพรม diamond cut มาให้ด้วยนะฮะจากเจ้าของเดิมเขาใส่มาให้นะครับ เป็นพรม diamond cut นะครับสีดำเดินด้ายทอง นะครับเบาะภายในก็เป็นเบาะหนัง3แถว7ที่นั่งเหมือนกัน นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจทรงสปอร์ตลายตัด นะครับมีที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขนให้เหมือนกันเป็นรถยนต์7ที่นั่งครับนี่ครับ ดีเซลนะครับเพดานก็จะมีจอให้เหมือนกันนะครับ ระบบแอร์เพดานนะครับลำโพง dynamic surround จอเพดานดูหนังฟังเพลงนะครับเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ สองคันเหมือนกันเลยนะฮะใครชื่นชอบคันไหนก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวดู ด้านหน้าฝั่งสีขาวกันหน่อยครับนี่ครับ เกียร์ออโต้ แบบ Litronic 6 speed หน้าจอ DVD ส่วนสีขาวเพิ่มเติมส่วนของตัวจอนะครับ เจ้าของเดิมใส่จอ Android มานะครับคุณผู้ชมเพิ่มจอ Android มาด้วย นะพวงมาลัย multifunction cruise control เหมือนกันนะครับ คอนโซลจะเป็น two-tone นะฮะดำตัดด้วยสีเบจ insert ไปด้วยลายไม้เหมือนกัน นะครับ นี่ฮะองค์ประกอบทุกอย่างก็เหมือนกันเลย นะฮะใครชอบสีขาวก็ต้องคันนี้เลยนะฮะ ส่วนใครชอบสีดำก็ต้องคันนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ รุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันนะครับโฉมเดียวกันเลยนะฮะเครื่อง 3,000 ดีเซลออโต้ขับ2เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถสีดำกันหน่อยนะครับว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรสำหรับสีดำคันนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เครื่อง 3,000 ออโต้ขับ 2 ก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start ตรงนี้ครับเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับระบบ Air Auto นะครับจอเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับระบบ Air Auto จอเดิมโรงงานนะครับเลขไมล์ก็วิ่งไปที่ 70,000 นี่ครับคุณผู้ชม นะฮะ 73,015 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมรถสวย นะครับใช้งานน้อยไมล์ 73,000 ระบบ Air เป็น Air Auto ดิจิตอลนะครับตัวจอ ก็มีระบบนำทางให้ด้วยครบเลยนะครับ มีระบบแผนที่นำทางให้ครบเลยนะคันนี้ นี่ครับ ตัวจอรู้สึกว่า SD card จะถอดออกไปนะฮะคุณผู้ชมเราใส่ SD card ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะแล้วก็ตัวคอนโซลนะฮะจะเป็น two tone นะครับคุณผู้ชมคอนโซลเป็น two tone นี่ครับ กล้องถอยต่างๆก็มีให้นะครับ นี่กล้องถอยนะ ภายในสวยครับเป็น two-tone นะครับสีเบจตัดด้วยสีดำ แล้วก็ insert ไปด้วยลายไม้นะครับสวยงาม นี่ครับคุณผู้ชม ด้านหลังนะครับนั่งสบายนะครับเบาะหนังนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้ เพิ่มเติมล้อแม็กทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยน่าใช้งานครับสไตล์ PPV 7 ที่นั่ง 719,000 บาทนะครับสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามา มีให้เลือกทั้ง2สีนะครับสีขาวแล้วก็สีดำ นี่ครับใครชอบสีไหนก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าต้องการจะเข้ามาดูจริงก็สามารถเข้ามาชมได้ นะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในฝั่งสีขาวกันบ้างนะครับ กุญแจก็เป็น keyless นะครับ Smart Entry ปุ่ม Engine Start เหมือนกัน เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับให้นะครับ1ตัว ทั้ง2คันสเปคเดียวกันเลยนะครับเครื่อง 3,000 เหมือนกันด้วยนะครับปีเดียวกันเลย โฉมเดียวกัน นี่ฮะ คันสีขาวนะครับก็ใช้งานไปอยู่ที่ 115,000 โล นะครับได้จอ Android เพิ่มเติมมาให้นะครับก็เชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวกล้องนะครับนี่ครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับฝั่งซ้ายกระจกมองหลังจะเป็นเลนส์กล้อง นะฮะ ภาพเป็นหน้าจอกล้องส่วนเลนส์อยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับเลนส์กล้องนะฮะ นี่ครับ จอ Android นะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับคันนี้ครบเลย นี่นะครับ เกียร์ออโต้แบบ Litronic 6 speed นะครับ ภายในสวยนะครับคุณผู้ชม เบาะหนัง3แถว7ที่นั่งนะครับวันนี้มาอัปเดตกัน นะครับราคา 719,000 บาทนะครับ ปกติคันนี้ขายอยู่ที่ 745,000 นะครับคุณผู้ชมนี่ ลดราคาจากหน้าป้ายมาเหลือ 719,000 บาทนะครับราคาเดียวกัน ทั้ง2คันเลยนะครับคุณผู้ชม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ Isuzu MU-X 3.0 DVD Navi Auto ขับ 2 คันนะครับผมสีขาวและสีดำเครื่อง 3,000 นะครับโฉมปี 2018 ใครสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ ราวหลังคานะครับ แบบแนบชิดกับพื้นหลังคาทั้ง2คันแล้วก็มีตัวรับสัญญาณด้านบนหลังคาแบบเป็น shark fin ครีบฉลามทั้ง2คันเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วย2คันนี้ถือว่าสวยน่าใช้งานครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีตัวรับสัญญาณ shark fin นะครับครีบฉลามทั้ง2คันเลยนะฮะ ด้านบนหลังคาทั้ง2คันนะฮะ นี่ครับ สวยทั้งคู่นะครับสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นี่ครับ เบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับ สเปคเดียวกันเลยนะฮะกล้องมองหลังมีให้ครบ ทั้ง2คันเลยนะครับ นี่ฮะเบาะ3แถว7ที่นั่งทั้ง2คัน นี่ครับส่วนตัวสีขาวจะได้พรม diamond cut แบบนี้มาให้ด้วย นี่ครับ นี่ครับ สวยงาม นะฮะ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับฝากไปด้วยนะฮะ วันนี้ก็ อัปเดตกันนะครับวันที่ 17 มกราคมใครสนใจ รถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งนะครับ2คันนี้ก็สามารถขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้วันนี้ที่ต้นยูสคาร์ ก็มานำเสนอรถสวยๆน่าใช้ทั้ง2รุ่นเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 18 จะส่งมอบคันนี้ครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium Auto 4 Wheel ตัวท็อปขับ 4 ปี 2018.19 นี่ครับเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งมอบรอเจ้าของมารับกลับบ้านนะฮะ วันนี้ก็ฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วย Isuzu MU-X 3.0 DVD Auto Navy นะครับขับ 2 ปี 2018 ทั้งคู่เลยราคา 719,000 บาท นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสนใจ 2 คันนี้เพิ่มเติมอย่างไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ Isuzu MU-X 3.0 DVD Navi Auto 2018 สีขาวและสีดำสวยๆครับ 719,000 บาทจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ